สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับวันนี้มาแกะกล่องพัสดุนะครับพระเครื่องนะครับที่พี่ๆทางบ้านส่งมาถึงผมนะครับนะฮะพงกรนะครับนะฮะหนึ่งนะชัดเจนครับชื่อนะฮะชื่อผมเบอร์โทรผมชัดเจนครับ 0924191588 ครับใช้บริการของไปรษณีย์ไทยครับ EMS นะครับ มาจาก นะครับ บางบอนนี่เองขอสงวนนะฮะสงวนชื่อที่อยู่นะครับ ที่อยู่นิดหน่อยครับแขวงทับเขตบางบอนกรุงเทพนี่เองครับนะครับเบอร์โทรสงวนไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวพี่ๆบางท่านบอกว่าเพื่อนมาขอเช่าแล้วไม่แบ่งให้เพื่อนนะมาปล่อยซะแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยนะครับนะถ้าเป็นพระแท้นะครับถ้าเป็นพระแท้ผมจะเปิดให้เช่าบูชาเลยนะครับพี่ๆนะครับติดตามกันต่อเลยนะครับ แกะเสร็จเรียบร้อยครับพี่ๆมาฮะมาชมกันเลยครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะหยิบองค์แรกมาเลยครับ นะองค์นี้สแกนเรียบร้อยครับนั่งส่องอยู่เมื่อกี้ครับนะฮะรุ่นหอสมุดครับ หลวงปู่หลิวท่านสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2538 ครับเนื้อนวโลหะครับรุ่นนี้สร้างเกียรติประวัติให้ท่านนะครับนะฮะเพราะท่านนำนะครับปัจจัยนะครับไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบราณสถานโบราณวัตถุนะครับต่างๆณพระราชวังสนามจันทร์เพื่อนะครับมอบแก่ประเทศชาตินะครับประเทศชาตินะครับนะฮะ รุ่นหอสมุดเนื้อนวโลหะนะพระสังกัจจายเป็นตัวแทนของความสุขและความอุดมสมบูรณ์ครับนะพญาเต่าเรือนนำพาไปค้าขายมีกำไรครับ นะองค์นี้พิเศษตรงที่นี่ครับด้านหลังนะครับจะตอกโค้ด run number ครับดูครับใบหน้าหลวงปู่หลิวสวยงามและคมชัดมาก number 1 1109ครับนะลงท้ายด้วย9จี๊ดจ๊าดมะพร้าวแก้วครับผมปล่อยไปสูงสุดก็ 4,000 ถึง 5,000 นะครับ 4,000 ถึง 5,000 ใครพบเจอคลิปนี้ผมปล่อยหย่อนก็ 4,000 ครับเนื้อนวะโลหะหายากมากครับรุ่นนี้ครับนะฮะปี 38 ครับ ต่อไปอีกองค์นะฮะองค์นี้นะครับนี่ครับนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่น พุทธซ้อนครับนะทำไมถึงเรียกว่ารุ่นพุทธซ้อนนะครับรุ่นนี้คือมีพระพุทธนะซ้อนอยู่ด้านหลังพระสังกัจจายนะพระพุทธนี่คอยปกปักรักษาผู้ที่บูชานะครับ นะฮะพระสังกัจจายนะครับเป็นตัวแทนความสุขและความอุดมสมบูรณ์ครับนะจมูกโด่งนิ้วครบสวยนะครับพญาเต่าเรือนนำพาไปค้าขายมีกำไรนี่เห็นไหมครับพญาเต่าเรือนคาบกำไรครับนะคาบเงินคาบทองมาให้ครับนะครับตอกโค้ดนะครับท่านสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2535 เนื้อทองฝาบาทสวยๆกิ๊บๆแบบนี้ผมปล่อยไปสูงสุดก็ 4,500 ถึง 5,500 ครับ แต่ใครพบเจอคลิปนี้ผมปล่อยไม่ถึง 4,000 จ้ะผมแบ่งให้พี่ๆไม่ถึง 4,000 นะครับสวยสมบูรณ์มากครับนะพร้อมเลี่ยมพลาสติกเก่าๆนะเก่าๆแต่ใช้งานได้ดีเลยครับนะสวยมากครับเป็นพระเลี่ยมเก็บผิวอย่างดีนะ สวยมากจมูกโด่งนิ้วครบเลยครับนะจัดไปนะครับ นะไม่ต้องห่วงกับเรื่องหลักการรับประกันนะครับผมรับประกันพี่ๆเสมอนะไม่ต้องห่วงครับพระแท้ครับ นะต่อไปนี่ครับ องค์นี้คือพญาเต่าหล่อโบราณนะครับรุ่นไตรมาสบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ครับเนื้อทองฝาบาทเกศระฆังจ้ะนะครับเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆครับ โอ้ นี่ครับ พร้อมกล่องเดิมๆครับนี่ฮะไม่เคยผ่านการใช้การบูชามาเลยครับเนื้อทองฝาบาทเกศระฆังทำไมถึงเรียกว่าเกศระฆังจะมีแสงยิบยับยิบยับเห็นไหมครับนะฮะเหมือนกระจกสะท้อนแสงนะครับยิบยับยิบยับนี่คือเนื้อทองฝาบาทเกศระฆังจมูกโด่งนิ้วครบเลยครับ นะ ท่านปลุกเสก1ไตรมาสก็คือ3เดือนนะครับนะก่อนจะมาเข้าพิธีปลุกเสกที่พระราชวังสนามจันทร์นะครับในปีพ.ศ. 2538 อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็สวยสมบูรณ์มากนะพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้นะผมปล่อยไปสูงสุดก็ 4,500 ถึง 5,500 ครับนะต่อโค้ดด้านหลังครับคมชัดลึกเลยจ้ะพี่จ๋านี่ครับ ต่อโค้ดคมๆลึกๆครับด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับ นะฮะใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งไม่ถึง 4,000 นะครับพร้อมกล่องด้วยครับหายากด้วยครับตอนนี้บอกเลยว่าหายากครับนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับเก็บได้ให้เก็บครับย่อนกว่า 4,000 ค่ะสวยมาก นะครับ ต่อไปเด็ดที่สุดเลยจ้ะจี๊ดจ๊าดมะพร้าวแก้วครับนะพญาเต่าเรือนรุ่นเฮงแสนเฮงพร้อมกล่องเดิมๆครับนะฮะพร้อมกล่องเดิมๆจ้ะนะครับ กิ๊บเลยครับเนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆเลยนะครับเห็นไหมครับผิวไฟครับ กิ๊บๆเลยครับนี่ครับ พิมพ์เจ้าทรัพย์นะฮะจะใบหน้าอ้วนกลมใหญ่ใบหน้าของพระสังกัจจายจะอ้วนกลมใหญ่นะครับนิ้วครบจมูกโด่งต่อโค้ดก้าวหน้านะครับเขาเรียกว่าเฮงก้าวหน้าพิมพ์เจ้าทรัพย์ครับ นะฮะเล็บพญาเต่าเรือนคมๆสวยๆจ้ะเห็นไหมครับ ทุกเล็บเลยครับนี่สวยสมบูรณ์เดิมๆมาฮะ ต่อโค้ดนะครับเนื้อทองแดงสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2539 เฮงแสนเฮงด้านหลังเป็นยันมหาลาภรุ่นนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ หลวงปู่หลิวสร้างปี 39 ต่อโค้ดผมปล่อยไปสูงสุด 8,000 กว่าบาทครับแต่ใครพบเจอคลิปนี้ผมปล่อยหย่อนกว่า 7,000 จ้ะปล่อยให้หย่อนกับ 7,000 ครับนิยมมากนะหายากสร้างน้อยครับรุ่นเฮงแสนเฮงปี 39 จ้ะ นะครับ ที่สำคัญครับพี่ๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ในช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube ที่พี่ๆดูผมอยู่ตอนนี้จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมด้านล่างช่อง YouTube จะมีคำว่าติดตามสีแดงๆหรือว่าใครใช้เมนูภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า Subscribe นะครับด้านล่างขวามือเนี่ยจิ้มไปเลยครับ1ทีนะครับพระเครื่องพญาเต่าเรือนทุกองค์นะครับที่ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเปิดให้พี่ๆได้เช่าบูชานะครับนะผมผ่านการสแกนมาเรียบร้อยครับว่าเป็นพระแท้แน่นอนและก็รับประกันให้พี่ๆตลอดชีพเสมอครับสนใจติดต่อ 0924191588 แอดไลน์กันได้เลยครับนะครับโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่อง วันนี้ขอลาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ